ที่กำลังฮอตสุดๆณเวลานี้จากผลงานชิ้นล่าสุดของเขา นั่นก็คือเรื่องโซ่เวรี กระแสปังเรตติ้งก็เปรี้ยง วันนี้ทางช่องของเราก็จะมารวบรวมผลงานของเข้มหัสวีร์ในฐานะนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี ไปดูกันเลยว่ามีกี่เรื่อง และแต่ละเรื่องเรตติ้งสูงเท่าไหร่บ้าง ไปดูกันเลย ผลงานชิ้นแรกของเข้มหัสวีร์ไฮโซสะออน ประกบคู่กับแม็กกี้อาภา เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ เจ้าสมิง ประกบคู่กับทับทิมอัญญลิน เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ แปดจุดเก้า หัวใจลูกผู้ชาย ประกบคู่กับนาวทิสาราช เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ หกจุดห้า ตะกรุดโทน ประกบคู่กับเนยประภาดา เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ ตะวันอาบดาว ประกบคู่กับทิสาวริธิสา เรตติ้งตอนจบอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า โซ่เวรีกำลังออกอากาศอยู่ ประกบคู่กับมุกดานลินลักษณ์ เรตติ้ง อี พี ที่ เก้า อยู่ที่ หกจุดสาม และผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องเผาขน ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่การ์ตูนณัฐชา ทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์ในฐานะนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ แต่ละเรื่องก็เรตติ้งดีทั้งนั้นเลย ส่วนเคมีความฟินกับนางเอกที่เขาร่วมเล่นด้วย ก็มีถึงสองคู่ด้วยกัน ที่กระแสแรงสุดๆ ก็จะมีคู่มุกดากับเข้มจากเรื่องโซ่เวรี เกิดเป็นกระแสคู่จิ้น พ่อจ๋าแม่จ๋า ใครๆก็ฟินคู่นี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือทิสาวริธิสากับเข้มหัสวีร์ในเรื่องตะวันอาบดาว คู่จิ้นกาแฟนมสด แล้วพวกคุณล่ะชอบผลงานชิ้นไหนของเข้มหัสวีร์มากที่สุด และชอบคู่จิ้นคู่ไหนของเข้ม ไม่ว่าจะเป็นเข้มมุกดา เข้มทิสา หรือว่าเข้มกับนางเอกคนอื่นๆ ก็คอมเมนต์ให้เรารู้ด้วยล่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป